สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทามาแล้วครับพี่น้องครับ อัปเดตครับสิบ่าย 3แล้วพี่น้องครับ เกือบบ่าย 3แล้วครับทีมหมอลำบ่นอนเริ่มติดตั้งเวทีครับ มื้อนี้เดินทางไกลครับติดตั้งช้านิดหน่อยปกติบ่าย 2หรือบ่ายโมง ก็จะติดตั้งแล้วมื้อนี้ช้าแน่นิดหน่อยครับมาลุ้นนำกันครับว่าสิแล้วตอนจักโมงกันเนาะ ครับเดี๋ยวนี้โดยประมาณครับบ่าย 3ครับ ครับทีมรถบัสเขาจอดเรียบร้อยแล้วครับหลังเวทีครับพี่น้องครับ หลังเวทีด้านขวาพี่น้องครับรถบัสสี่คันอาจารย์นักดนตรีครับ แม่ลำไยครับ พ่อใหญ่รัฐครับแล้วก็รถป๋าโก้อยู่มุมหมู่ครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ ตอนนี้ทีมบอลบนอนเริ่มติดตั้งแล้วครับพี่น้องครับ เวทีเฮ้ามานี่ครับมาลุ้นนำกันครับมา ส่ง เชียร์ส่ง <coughs> กำลังใจให้กับทีมรับบนอนให้ ติดตั้งให้ทันเวลาพี่น้องครับ ครับมื้อนี้หลังกระแทกฟ้าอีกแล้วครับครับพื้นที่มีจำกัดครับ พื้นที่มีจำกัดครับ ครับหลังเวทีครับติดกับอาคารสีชมพู ครับอาคารตึกสีชมพูนี่แหละครับ ตรงจุดนี้แหละครับเพิ่งว่าที่ไปยังไดมาจังไดพี่น้อง บ่แม่น ห่วยพ่อได้ทิศคือเสียได้เฮ็ดมองอยู่ดูดีๆแท้มื้อนี้ บ้านเป็นหลังเลยบ่ ฮะ บ้านเป็นหลังเลยเด้อนี่ มันมีห้องน้ำในตัวพร้อมบ่นี่ <laughs> สุดยอด
เวลาจบเวลา
ครับ กำลัง ติดตั้งเวทีครับ
แล้วเพื่อนเคย
พื้นที่จำกัดในนิดหน่อยครับ
หลังเวทีครับ
หลังเวทีหลังกระแทกฝาครับ นี่ครับนี่บริเวณว่างแน่นิดหน่อยพอได้ กางเต็นท์ครับ หลังเวทีเราวันนี้ ครับที่มารับนอนเริ่มการแสดงพี่น้องครับ หนักแน่เพราะว่าการเดินทางมันเดินทางไกลมานี่240-50 กิโลพี่น้องครับ มาหอด พักผ่อนนิดเดียวกินข้าวกินน้ำครับ ทีมมารับมานอนเฮ้าครับ ก็เริ่มติดตั้งครับพี่น้องครับตอนนี้บ่าย 3
เขาเดินทางมา200 กิโลเกือบ300
แม่นครับ ตอนนี้บ่าย 3พี่น้อง ฮะ อย่าว่าเที่ยงเถอะ บ่ายโมง เฉพาะรถบัสเฮานี่บ่ายโมงครับ บ่ายโมงกว่า บ่ายโมงกว่า
จะไปถ่ายอีแบบไกลๆไหมถ่ายอย่างนี้หอมปาก
<coughs> นี่ครับพี่น้อง มีเนื้อที่สำนีครับ <coughs> หลังรถเครื่องปั่น หลังรถปั่น
มาหารายได้มาหาของ
นี่ครับพี่น้อง เอ้า ขยายมาฮอดพี้แล้ว เกือบประตูโขง หันหน้าเข้าหอระฆังครับ เวทีเฮามื้อแลง หันหน้าเข้าหอระฆัง
จับจะวง จับจะวง
โอ้ มื้อนี้เพิ่นแห่ผ้าป่าแห่หยังเด้พี่น้องครับ รถแห่หลายคันเด้
งาขามบ่ได้มา งาขามบ่
สวัสดี เป็นยังล่ะ ตาไปถึงยังอ่ะ เพิ่นบ่ อ๋อ
โอ้ มันหักลงมาได้ รถกระบะมันสวนกันพอดี สมจังหวะเป๊ะๆ เลย สวนกันพอดีเด้ เอากันง่วงกว่าเพื่อน อันเป็นไม่ย่ำขึ้นน่ะ กระจกมันแตกหลายคัน งาบักนี้ไม่รู้ เห็นว่างาหามอ่ะ
โอ้ หลบแล้วเนาะ
ฮะ
หลบ ใครอยู่บ่มีรถสวน
เออ อันนี้รถสวนมานี่
ฮะ
เอาด้วย นี่ เอา
เอา ยังไม่กินแล้ว กระจกข้าง
ยกข้างหลังนี่
ยกมองหลังบ่ เอา หายไปไสล่ะ
เอา ว่างาขามเอาไปกินแล้วมา
พ่อใหญ่แต้ม พ่อใหญ่แต้มเอากระจกมาเด้อ มื้อแลง ให้พ่อใหญ่แต้มเอากระจกมา
งวดนี้มาเนี่ย นี่
โอ้ 113 113
งวดนี้มาแน่นะครับ แล้วก็ตรงกับเลขอุ๋งอิ๋งเลยนะ เออ ตรงกับเลขอุ๋งอิ๋ง
อ้าว พ่อใหญ่แต้ม คันเบิ่งคลิปอยู่ เอากระจกมาเปลี่ยนด่วนละ โอ้ เบนออกแล้ว ก็ยังงงอยู่ เอาไปหยังเขาคือบ่มาเอาออกแม่ เต็มเลนเลยนะ เต็มเลนเลย เออ กลางคืนนี่จบ งามันหักแล้วมันบ่ขาด
บ้านไหน เอาขึ้นไปเนี่ย อยู่บ้านนี่ยังอยู่ ประมาณ 4-5 โลเลยครับ ถนนใหญ่เหรอ อ๋อ แสดงมันเพิ่งลงเหรอ
บ่ฮู้ครับ ถ้ามีกู้ภัยให้เพิ่นไปเอาลงนะครับ ประสานให้แน่
บ้านไหนครับบ้านไหน
นี่ละทางเลี้ยวเข้ามานี่แหละครับ
นี่ละใกล้ๆนี่ละเอาใกล้ๆนี่ละ
ไม่เลยโค้งหักศอกยัง
โอ้มันโหลดโค้งหลายโค้ง
โค้งหักศอกนะโค้งหักศอกมีโค้งเดียวโค้งหักศอกกับมีโค้งเดียวตรงที่
ก่อนโค้งก่อนโค้ง ก่อนโค้ง
ย้อนกลับไป
แมนครับเขามาบ่กี่กิโลหรอกเขามาประมาณสัก2-3 โลนี่ละ
ไม่ถ้า2-3 โลต้องมากูน้ำใจนะ
จังหวะ
เลยโค้งนี่เลย คุณจะเลยโค้งหน้าโค้งหลังงอกแงงว่าหลุดโค้งมาเป็นทางตรงหมด เป็นทางตรงปุ๊บวันนี้มีงานต้นขามมีต้นขามอยู่หลายๆต้นนะโอ้สาม
รู้สึกว่ามันสิ รู้สึกว่ามันสิหักลงมาแหละแต่มันบ่ทันได้หล่น
รถไฟแล้วธัญญา นั้นรถไฟแล้วก็น้ำย่าแล้วก็หนองโบนแล้วก็ยางเครือ แล้ววังวัดแล้วคุณน้ำใส จากอำเภอมามีแค่หาหมู่บ้านเอง ครับผม บ้านผมเนี่ย10 กิโลครึ่งมีแค่หาหมู่บ้านนะ
พ่อเห็นงานถามบ่ อ่ะอยู่นี่กลางไปประมาณจักโก้ ประมาณ4 โลมั้ง3 โล มาทางนี้บ่ บ่มาทางนี้บ่ถูกหกมาเลยเดี๋ยว เอาอันนี้มา มันเลี้ยวตรงไฟแดงบอกคนเลี้ยว
งาขาม
เอ๊ะ กัน กัน
พญาโกกับแจงแก่ลบออกท่านครับพี่น้องครับสันก็จะแตกแท้กระจกครับโอ้งานใหญ่เลยครับ งานใหญ่เลย เอาขอบคุณทุกการติดตามด้วยเป็นไง พ่อใหญ่ขอบคุณทุกการติดตามครับ อันผู้บังคับพ่อใหญ่โกสุริโยบานทาเอ้า บ่ถือบ่ผิดขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ มา ลุ้นน้ำกันครับเป็นกำลังใจให้ทีมบ่หลับบ่นอนครับกำลังติดตั้งเวทีครับเอ้า คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมขอบคุณหลายๆที่ติดตามชมคลิปครับสวัสดีครับ